น้องเกลสายตาเป็นประกาย นั่งมองเจฟชาเตอร์ อาสาเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำให้ด้วย มีโมเมนต์น่ารักมาให้ได้อมยิ้มตามกันอีกแล้วสำหรับน้องเกล ลูกสาวคนสุดท้องของชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิศรุตที่ตอนนี้ขึ้นแท่นซุปตาฟันน้ำนมขวัญใจพี่ป้านาอาทั่วประเทศ ล่าสุดทางอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ได้เผยคลิปน่ารัก ขณะที่น้องเกลตามแม่ชมมาทำงาน ถ่ายรายการสามแซ่บเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับพิเศษสุดๆ ตรงที่แขกรับเชิญคือนักร้องลูกครึ่งสุดหล่อเจฟชาเตอร์ ซึ่งทำเอาน้องเกลถึงกับนั่งติดขอบเวที มองตามตาแทบไม่กระพริบเลย อีกทั้งยังนั่งปรบมือให้รัวๆ เมื่อแม่ชมเห็นจึงเข้าไปบอกลูกสาวว่า น้องแม่กลับบ้านแล้วนะ แต่ก็ไร้การโต้ตอบกลับมา เท่านั้นยังไม่พอ น้องเกลยังอาสาเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำตัวจิ๋ว คอยเดินถือแก้วน้ำมาให้พี่เจฟด้วยตัวเองอีกด้วย
น้องแม่กลับแล้วนะ
ให้น้องฟังเพลงก่อนนะ
แม่กลับบ้านแล้วนะ แม่กลับบ้านแล้วนะแม่ไปแล้วหนูไม่สนหรอ สนไม่สนไม่สน
ว้าย
ร้องเก่งไงมาล่ะ ยังไงคะ
แตกแล้วมั้งเกล
เกลทำเก็บได้ปะ
ตอนแรกนั่งยองตอนนี้นั่งกับพื้นละ
อุ้ยมาแล้ว โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกล ขอขนม10 กว่ารอบเธอไม่ให้ฉันเลย แต่เขาบอกว่า
ช็อตมาก
ทำหมดเลยค่ะ ขอขนมเมื่อเช้า10 กว่ารอบไม่ได้เลยค่ะ
ชอบเพลงอะไรดี ชอบเพลงอะไรเขาชอบเพลงอะไร
เพลงเมื่อกี้
ไม่ใช่ไหม
MacDonald, he has a farm, E-I-E-I-O.
เพลงนี้
MacDonald, E-I-E-I-O. ได้ไหม Twinkle ได้ปะได้ปะ ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ Twinkle Twinkle Little Star ได้ไหม Twinkle Twinkle Little Star ชอบไหมชอบไหม เอาชอบเพลงอะไรชอบเพลงอะไร ชอบเพลงอะไรชอบเพลงอะไร เจ็บไหมเจ็บไหม
ก็อยากนั่งใกล้
หนูมีแม่มีฟุต
ๆก็อยากนั่งใกล้ๆจะหยิบให้น้องบอกเพลง
ไม่มีร้องเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะไปเอาให้ใหม่นะคะ โอเคเราแป๊บนึง
ระหว่างรอพี่เจฟ
เอาเพลงอะไรเพลงให้ขอเพลงได้เพลง
อุ๊ย โจโจ
Baby shark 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 baby shark shark shark
มามี ชัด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  เอ้ย อุ้ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ